สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับ Lone Wolf Suratthani กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาทุกคนไปยังน้ำตกท่าแพ เป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ตั้งอยู่ในตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ชั้นกันเลยทีเดียว แต่ชั้นที่นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ มีบริเวณสองชั้นเท่านั้น คือ ชั้นหนานแพน้อย และชั้นหนานนางควร ระยะทางในการเดินไปยังน้ำตกประมาณ สองร้อย เมตร นับว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามและเหมาะแก่การเล่นน้ำหรือไปนั่งพักผ่อนได้เลยนะ น้ำตกจุดนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งคือ ชั้นหนานแพน้อย ซึ่งชั้นนี้เราสามารถขึ้นไปเล่นสไลเดอร์และไหลลงมายังน้ำด้านล่างได้ค่ะ จากนั้นเราจะเดินขึ้นไปยังชั้นที่สองเป็นชั้นหนานนางควร ทางเดินของเราจะเดินบนหินไปเรื่อยๆ จนไปสุดทาง ทางเดินบางจุดค่อนข้างลื่น เพื่อนๆไปก็เดินระมัดระวังกันนิดนึงนะ และแล้วเราก็ถึงชั้นที่สองเป็นที่เรียบร้อย เรามาช่วงนี้ถือว่าน้ำยังเยอะนะ ถ้าน้ำไม่เยอะนี่น่าจะไม่สวยแน่เลย